ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel วันนี้ในคลิป
ครับ Retro Battle
Retrospect ไม่ใช่ Retro Battle นะครับ ที่เป็นคลิป Battle ของเก่ากันเนาะ
ครับ
ก็วันนี้เราจัดสายอะไรเอ่ยตอนนี้อาแปะจัดมาเป็น
ฮะเป็นเบล
เป็นเบล
เบล
ผสมกับอะไรหรือเปล่า
อาชูล่าอาชูล่า
โอเควันนี้ของผมก็เป็น Shadow อ่าไอ Phantom นะครับ
ครับ
Phantom ไอ Phantom Blaster Dragon ยังไม่ Overlord
อ๋อ
โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า
ครับ
สกูก็สกูตายก็ตายกันอยู่ตรงนี้แหละ
เปลี่ยนหนึ่งเปลี่ยนสองเปลี่ยนสามเปลี่ยนสี่
เอาไงวะ
เปลี่ยนสี่ใบครับ
เปลี่ยนห้า ไม่ขึ้นไม่ต้องขึ้น
เอ๊ะ เปลี่ยนสามใบพอ
เฮ้ย skill มันเหมือนกันนี่หว่า
เออ
<laughs> เออ
ลุกเชนไลท์ไง
เออ
ลุกเชนไลท์
ไอที่มันฉีดยุงอะนะ
นั่นมันเชนได
เอาเหรอ
ลุกเชนไลท์ไงเจอเกตหนึ่งก็นั่นน่ะยาว
อะไรอะเมายุงเนี่ย เมาควันยุง เอาเลย
โอ้โหสวยงามครับผม
โอ้โห เจ๊งเลยทีเดียว ลูกเต๋ามรณะ
อ่ะขอสีสีฟ้าแล้วกัน
โอเค ม่วงต่อไปห้าครับสี่โอเค ผมเริ่มก่อนเรา turn จัวชัวออกมา จบ turn
เฮ้ย ในไลท์ด้วย
เละเทะ
สะเทินจัว
กักเกตเดี๋ยวเองสไตล์ไม่ใช่
ไม่ใช่
เจอว่ะ
มัน search ใช่ ไหม
search search เลย search เลย search เกรดสองเกรดสองต้องเป็นฟอยล์แน่ๆเลยระดับนี้แล้วเอาเอาเอา
search ปล่อยปล่อย
โอเค ฟอยล์กับมองไม่เห็นเลย
ได้มาเยอะได้มาเยอะ
เยอะไปด้วย
เยอะไป
จำได้ว่าตอนนั้นเยอะมากถึงที่สุดแปดพันน่ะ ให้ตายทีพระสงฆ์
ตีเลย
โอกาส
เช็คผ่านครับ
โอ้โหตัวรักเลย
สมัยก่อนนี่ไม่มี Forerunner อะไรนี่นะเฮ้ยเจอว่ะมาว่ะมาว่ะ
เฮ้ย มาแล้วยังดีกว่ามาช้า
เออมาว่ะ
มาช้ายังดีกว่าไม่มา
มาว่ะมาว่ะ
พี่มอสเขาบอกไว้
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเต็มที่เต็มที่เอ่อ
นี วัต
วัตเตอร์ดาร์ก
มาว่ามาว่า
เป็นช่วงยกหนึ่งที่แบบว่า
เมตา
บัตเตอร์ดาร์กจังเลยสุดยอดบัตเตอร์ดาร์กเย่เย่เย่
พอกับบาโจกไงไม่รู้
อืม
แปดพัน
โนกะเข้ามาเข้ามาอ่ะเนาะ
ผ่านผ่านผ่าน
สแตนดอ
เฮ้ย มาว่ะมาว่ะเฮ้ยหงายแดมได้ด้วย
อ้าวเฮ้ย ไปยิงหงายดำ
ใช่
ใช่
โอ้โหโอ้โห มันแห่เลยว่ะ
อันนี้ยืนเท่าไหร่แปดพันป่ะ
แปดพันแปดพันเท่ากัน เท่ากันแหละก็เด็กเหมือนกันเลย <laughs> สภาพวิธีการเล่นไม่ต่างกันเลย
อันนี้ก่อนเก้าพัน
โอ้โหรายการมันวะเนี่ย
หมื่น
ห้าพันที
เออ
หมื่นวันนี้หมื่นสามละ
หมื่นจะเข้า
นะได้มา จบเนาะ
อ่านเลย
สแตน จอ
Come on come on come on
ไลท์บอสเตอร์ด็อกเนี่ยยุคนั้นใช่ไหม
ต้องทำเสียงเกลียดอะ
เอ บอสเตอร์ด็อก โคบอสด็อกไปช่องบรรยากาศ
เผาเปล่า
เผาบ้าอะไรเขาทบาสอง
อ๋อ
ข้อ เก้าพัน
อ่ะ
โจมตีหนึ่งหมื่นแมนกา
เข้า
เอ้ยไม่ได้ตีข้าง
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเบ้ามันลุกเออเออจำได้จำได้เรียนมา
อ้าวเฮ้ย เอาดิ
เอ้ยสแตน
เออ ตีเปล่าตีเปล่า
สแตนตีดิเจ้าไอ้ตีไม่ตี
ตีเปล่า
ไม่ตี
ตีดิ
ไม่
ตีโอกาสมีแล้วเนี่ย
ไม่ ไม่มี
โหอ่ะเนาะ
มีก็เฮียแล้ว
โอ้ไม่ใจเลย
ไม่
ไม่ใจเลย
ไม่ แดมเดียวเหมือนกันไง
อ๋อเดิมๆเหมือนกัน
เออไม่เป็นไร
ไม่ใจเลย
ไม่
ไลค์ใครก่อนดี
แล้วจี
ช็อตนี้
โดนกักเกต
โดน
โดนกักแดมโดนกักแดม
ไม่กลัวไม่กลัว
จำลองแดม
ดอนดอนดอนแคร์ จำลองดำไม่มี
มาว่ะ
ใครจะไปมี บาดัก เอ้ยนี่ว่ะทิศหงายดำ ใช่ป่ะอันนี้อันนี้ทิศหงายดำอ่ะเออทิศหงายดำ
ใช่ที่ไหนแดมเอา ตอนนั้นมันเป็น promo นะน้องๆว่าถ้าไปเช็คของญี่ปุ่นมันอะไรวะมันจะไม่มีเพราะมันเป็นไอของไทยมันเป็น
อืม
promo อะไรอย่างงี้ ข้างด้วย ไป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 
ผ่าน
แตนครับจอ
เล่นอะไรกันวะ
นั่นดิ
<laughs> เล่นอะไรกันวะ
เล่นแบบโบราณไงเขาเล่นกันอย่างนี้เขาว่ากันมา
อ๋อ เขาว่าเขานี่ใคร
ไม่รู้ไลท์แฟนทอม
เป็นตัวแพงมากตอนงานคอมิคอนเคยแจกแบบฟอยครั้งแรก
เออ
ราคาขึ้นไปใบละสามร้อยกว่าบาทต้องอยู่จบงานกันได้
โอเค
หลังจากนั้นมามันก็ reprint แจกตามงานแข่ง
โอเคแล้วเราก็เปิด top deck พอลงใจ
เออโอ้โหยสวยสวยเออเปิด เออเท่เท่เท่
โอ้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 ไม่รู้จะไหลไปไหนเลยสติเลยตีข้างไหม มือหนึ่งแมน
ตีมาตีมาโนกาด
หนึ่งไม่มีอะไรสองไม่มีอะไร
หนึ่งเดียว
อ่ะตีแวน
เท่าไหร่
สิบห้า
สิบห้า
ต่อห้าพัน
ให้แมน
จบ ลุกมาดิ
แปด
ต้องตีฮิตเปล่าวะจำไม่ได้ได้ลบหนึ่ง
รอ ฮะตีฮิตตีฮิต
ตีฮิตใช่ไหม
ตีฮิต
ตีผิดมา
ตีฮิตเลย
ตีฮิตแวนด้วย
ตีฮิตแวน
ทิ้ง search ไหม จะ search ทำไมเล่นอาชูล่า
เสิร์ชทำไม
<laughs> จะ search ทำไมเล่นอาชูล่า มีอาชูล่าด้วยโอ้โหนี่ลุกหมักลุก
ค่ะ
โอ้ยเอาเลยข้างไหน ไม่ไม่เหมือนกันตัววุ้นไม่เท่ากัน
อ๋อ
ข้างไหน นี่สิบบูทไปติดสี่สิบห้าสิบสี่สิบห้า
ลองลอง
โอเคโอเค
ออกแวน
เอามา
เข้ามานะ
ห้าพัน van stand แปะขึ้นมา
ห้าพัน van stand แปะ
ใช่
counter blast ก่อนเลยสอง
อ่ะฮะ
ทิ้งสองใบ
อ่ะฮะมันเขาสบาทเท่าไหร่วะ สองสอง
stand ทั้งแถว
อ่ะฮะ
เอ้ยใช้เกรดสามอันนี้ลุกด้วยดิเออ
เออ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 มามา
van หมื่นหก
หมื่นหกหมื่นหก
เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ van เท่าไหร่นะ
ตอนนี้ ห้าพัน van ใช่ป่ะก็จะเป็น
ห้าพัน van
อ่ะนี่ไป
หมื่นห้า
อ่ะหมื่นหก
อันนี้หมื่นหก van เออ
จาวลินไป
ตี van อีกรอบ
เท่าไหร่
อันนี้ หมื่นหนึ่งเนาะ
ใช่หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดได้เดียว
อืม
ได้เลย จบ turn
เออ
stand อ่ะ damage check ก่อน ไม่มีอะไร stand draw เอาละช็อตอย่างนี้อีกแล้ว ช็อตอย่างนี้อีกแล้วเราต้องทำยังไงดี ถ้าไม่ตาย
ทำไมทำเสียงงี้อ่ะ
บวกหมื่นบวกคิ หา พี จี พี จี มันก็มี
น่ากลัวจัง
ให้มันน่ากลัวขู่ไปนะ
เออ
เอาตีสองหมื่นหนึ่งสองคิ
เป็นเป็นพี่เป้าหรือเปล่าทำไมเสียงแหบ
เอาเอาในหนังไง
อ๋อ
เออเช็ค
เวิร์กมาโมคิ
ไม่ ไม่มี เอาตีแวนสิบเจ็ด
โนกะ
เอาหงายแดม
เออ
เนอจบ
เออ
แค่นั้นแหละ
เสียงโบราณ
โบราณปะล่ะ
พี่เป้า เสียงแหบ stand and draw รู้สึกเกลียดเหลือเกิน
ทำไม
ไม่ชอบอ่ะ ทำไมต้องทำเสียงกันวะ
เอาในหนังไง
ก็ไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่รู้เขาว่ากันมา
เพราะว่ากันมาก็อย่าส่งหงายแต้มหนึ่งก่อน
โอเคแล้วแต่
ข้างสิบหก ก็เล่นแค่นี้
หมื่น
เออ van สิบเจ็ด
ต้องคิดเนาะ
เออ ไถมือไถมือ
สองได
สองได้ เฮ้ย บิลีฟ
I believe I can fly
คีพาแวน คีพาแวน
I believe you อ่ะ
อืม
พลังแวน
อ่ะหนึ่งแดมอ่ะต่อไป damage ที่สองเอออ่ะ
ฮิวอ่ะ
damage ที่สาม เอ้ยเท่าไหร่แล้วบวกไปเท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
หนึ่ง
บวกหมื่น
สองหมื่นแล้วนะ
สองหมื่นหนึ่งสองหมื่นหนึ่งสองหมื่นหนึ่ง
สองหนึ่ง
อืม
ใช้ดีป่าวะ
เอาเลย แล้วแต่ I believe
ใช้มีโอกาสก็ใช้เออ
ตอนนี้เป็นสองหนึ่งสองเจ็ด
ทิ้ง ทิ้ง
สองเจ็ดสามชี้
ลุก ไอแวนไอแวนเราก็บวกหมื่นนี่นะ
ใช่
สองหมื่น
สองเจ็ด
สองเจ็ดเลยเหรอ
ไม่ของเราอ่ะสองเจ็ด
อ๋อ
สามชี้
ตกใจ
เออ
อ่ะตีแวนอีกรอบเอ้า
อันนี้เป็น สองได้เอ้ยมันในนี่นี่หว่ามันไม่ได้ตีสองได้นี่หว่า ลืมไป
ได้เดียวได้เดียวเดี๋ยวได้เดียว
ได้เดียวใช่ป่ะ ได้หนึ่ง
ได้หนึ่งได้เดียวเข้าเลย
เออได้เดินเข้าเลยเออ
ตายเลยนะ
รู้ไง Stand ดิ โอ้โหโคตรเก่าจริงๆดอบันเทิงชิบหาย
โบราณโบราณ เออ กินเปล่ากินเปล่า ทำเสียงพี่เป้าด้วยทำเสียงพี่เป้า
คลอ
เด็กเด็กดูงงอะไรวะใครวะพี่เป้า
พี่เป้าที่เป็นวงกลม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 
เออ โอ้ยปลาลูกดอกใส่
นั่นคือพี่เป้า ใช่ เขาจะบาสสอง
ออกแล้วใคร
สองหมื่นหนึ่งสองขี
พีจี จ้า
พีจีเยอะจัง
ทำนะ
หนึ่งไม่มี ไม่มีอะไรเหมือนที่หนึ่งเลย นี้ สิบแปดแวน
ปล่อย
ไอ้สิบหกขอโทษทีจบ
แรน draw
อือหือ
ช็อตนี้เขาคงแม่นี่แล้วแหละ
ตอนนี้คงคงไม่มีคีย์แล้วแหละ
อืม
ได้ไปหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย เออ ก็ได้อยู่นี่หว่าหมื่นหก
อืม
หมื่นหกตีแวน
หมื่น
อืมหมื่นเจ็ดตีแวน
เข้า
เข้าเลยเหรอ
เออ
เข้าข้าง
เออโชว์ไว้ก่อน
ตัวหนึ่ง
โอเคสามไป
เจอ
damage check
หนึ่งพัน
stand ไปดิ หายขี่คออะไรเนี่ย เท่าไหร่เก้าพันด้วย
นะฮะ
เก้าพันข้าง
อ๋อ เอาไปห้าพัน
อ่ะสิบเอ็ด van
สิบเอ็ดแวนอันนี้
ความสนุกแบบเก่าๆเนาะ
อืม พีจี
เช็ค
เอ๊ะก็เล่นกันอยู่แค่เนี้ย
ข้างตัวหนึ่ง
อ่าฮะ
ไม่มีอะไร
โอเค
สองหมื่นหนึ่ง van
ยี่สิบเอ็ดเลยเหรอ
ใช่
อ่ะสี่แดมอ่ะรับไปห้าแดม
อ่ะจบ
แฟน ก็
กากกันได้กิวออกโดกดกสี่ใบไปหมดแล้ว
นี่ต้องอย่างนี้โบราณโบราณทำคือ
เขาว่ากันว่า
เขาว่ากันว่าหมื่นหนึ่งแวน
เสร็จเสร็จ
หมื่นหกแวน
อ่าหมื่นหก van
เออ
อืม
อือหือหมื่นเจ็ดแวน
ไหนหนึ่ง
ไรหนึ่ง
อืม
ที่พาแวน
มีขี้แหละ เช็ค ห้าพัน van ตายตั้งแต่แรกแล้วไม่มีแล้วโอเคโอเคก็จบแล้วครับการต่อสู้ระหว่าง Nova Grappler สาย
ครับ
เบล่า
เรา
เออนั่นแหละไม่แก้จบแล้ว Blaukluger กับอ่า
ดูใบต่อไปหน่อย
กับ Shadow Paladin มันชื่ออะไรวะชื่อจำจำชื่อมันยาก
แฟนทอมบัตเตอร์
Phantom Blaster Dragon เออไม่ใช่ Overlord นะเป็นแค่ Dragon เฉยๆเลยเห็นเลยจะเห็นว่าใน deck มันมี stand โผล่มาด้วยนะครับ จัดว่าเรียงกันชิบหาย
ทำไมมันติดกันอย่างนี้
<laughs> นั่นดิ
ก็ ดี ซี ไอ ไปแล้วนะ
เออ ก็สนุกดีครับนะ เอาของเก่ามาเล่นเนาะ อย่างเช่นเคยนะครับนะ
ใช่
น้องๆก็ค่อนข้างชอบกันพี่ก็ดีใจนะครับนะ น้ำตาจะไหล นะ ก็ยังไงก็
คิดถึงคิดถึง
เออ จริงๆ แค่ที่อยากทำนี่ไม่ใช่อะไร คืออยากเล่น แต่มันพอเรา deck เนี้ยไปเล่นกับคนอื่นอ่ะ
ก็ไม่มีใครเขาเล่นด้วย
มันไม่ใช่ไม่มีใครเล่นด้วย มันสู้เขาไม่ได้
อืม
นั่นแหละคือเหตุผล มันมีตัวเก่าหลายตัวที่มันตามยุคตามสมัยมันเก่งมากอย่างไอ้ตระกูลลูกเต่าไอ้ตระกูลอะไรหมากรุก
อืม
อ่าตระกูล อะไรวะ
ฮะ
มันชื่ออะไรวะ ไอ้หมากรุกมันชื่ออะไรนะ Dead Army เออตระกูล
เดซามี่
Dead Army พวกเนี้ย
อืม
พวกตระกูล Dead Army พวกเนี้ยมันค่อนข้างเรียกว่าค่อนข้างเก่งนะ เอาจริงๆอ่ะ ในยุคนั้นเนี่ยพอมาถึงยุคตั้งแต่ขึ้นขึ้นขึ้น Legion มา Dead Army หายไปในกลีบเมฆไปเลยอะนะ ก็ ดีใจครับที่น้องๆชอบกันแล้วกันเนาะ
ครับ
ไม่มีไม่รู้จะพูดอะไรก็ขอบคุณมากนะที่ติดตามถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe นะครับ แล้วก็ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป Battle Retro และ Retro Battle ให้ดูแน่นอนนะครับและสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้นห้าผู้หนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ